สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับประจำวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นะครับกับผมนายพีระเดช ซื่อกระเดืองจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับ จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับเราก็จะเห็นว่ามีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับก็ปกคลุมอยู่ทางตอนบนของประเทศไทยนะครับก็อยู่ทางบริเวณประเทศลาวตอนบนเวียดนามตอนบนนะครับ ประกอบกับนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยของเราอยู่ ซึ่ง2ตัวแปรนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราก็ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นได้นำนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่าเมฆที่ปกคลุมนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับก็มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ เมฆที่ก่อตัวให้ เป็นกลุ่มฝนก็มีให้เห็นแล้วนะครับซึ่งสามารถตรวจสอบฝนได้จากเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ตรวจพ้อกลุ่มฝนกำลัง เล็กน้อยนะครับอยู่ทางจังหวัดเลยนะครับบริเวณอำเภอด่านซ้ายท่าลีด่านซ้ายนะครับ ทางตอนบนของจังหวัดหนองคายนะครับส่วนกลุ่มฝน กำลังปานกลางถึงหนักนะครับส่วนมากก็มีการกระจายอยู่ทางอีสานล่างนะครับบ่ว่าจะเป็นทางร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ทางข้างล่างนะครับมีการกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะดีเช่นเดียวกันกับเรดาร์ของสกลนครนะครับสำหรับอีสานบนก็ตรวจพ้อกลุ่มฝนกำลังเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่ทางจังหวัดหนองคายบึงกาฬนะครับส่วนฝนกำลังปานกลางถึงหนักก็อยู่ทางอีสานล่างนะครับบ่ว่าจะเป็น เขต ยโสธรนะครับร้อยเอ็ดข้างล่างลงไปนะครับการกระจายตัวค่อนข้างดีนะครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงสำหรับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมื้อนี้นะครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 40-60 ของพื้นที่นะครับอาจจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับส่วนมากก็อยู่ทางตอนบนๆนะครับบ่ว่าจะเป็นทางจังหวัดเลยหนองบัวลำภูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครและก็นครพนมสำหรับคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับก็อยู่ 30-4 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับก็อยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสนะครับส่วนฝนนะครับตลอดสัปดาห์นะครับคาดว่าจะมีฝนร้อยละ 60-80 ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนัก ตลอดสัปดาห์นะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ มีฝนตกหนัก ในบางแห่งนำนะครับตลอดช่วง ซึ่งบางพื้นที่อาจจะมี ฝนตกสะสมกันนะครับตกติดต่อกันมา 2-3 มื้อแล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมขัง น้ำล้นตลิ่งสำหรับพื้นที่ที่อยู่ใกล้แม่น้ำนะครับก็ฝากเตือนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนรวมทั้งเกษตรกรนะครับ พื้นที่ใดที่มีน้ำท่วมขังก็พยายามระบายออกให้ ไวนะครับเพื่อป้องกัน พืชผลทางการเกษตรของเราเสียหายล้มตายเสียหายได้นะครับซึ่งฝนก็คาดว่าจะมีต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตกหนักได้ตลอดสัปดาห์นะครับ กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน